เรียกว่าเป็นเรื่องที่เหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบจริงๆนะคะสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังมิ้วกี้ ไปรยาและอดีตสามีแดนนี่ โดยล่าสุดนะคะสาวมิ้วกี้ได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมพร้อมกับระบุว่าความจริงกำลังจะปรากฏถึงทุกคนที่ต่อว่ามิ้วกี้เอาไว้มากมาย เกี่ยวกับเรื่องของมิ้วกี้และคุณแดนนี่ เข้าใจมิ้วกี้ผิดต่างๆ นานาตัดสินใจมิ้วกี้ในทางที่แย่ เพื่อนหลายคนจางหายเปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่หลายคนไม่แม้แต่จะคุยกับมิ้วกี้ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของมิ้วกี้อย่างมาก เพราะความเข้าใจผิดมิ้วกี้ได้รับผลกระทบต่อเรื่องนี้อย่างมาก ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะได้รู้ความจริง และสำหรับชาวเน็ตที่ด่ามิ้วกี้เสียหายๆตามสื่อที่ลงข่าวมิ้วกี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำอดทนมานานแล้วมันถึงเวลาแล้ว พร้อมกับแคปชั่นว่าฟางเส้นสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่ามิ้วกี้ต้องเจอกับอะไรบ้าง มันทรมานแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหนมันถึงเวลาแล้ว